สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อนะครับ ในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งของท้องถิ่น โดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับ เป็นการเลือกตั้งในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลทั่วประเทศนะครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องของการประกาศผลการเลือกตั้งนะครับ การประกาศผลการเลือกตั้งเขากำหนดไว้อย่างไรนะครับ หลังจากมีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะครับ ตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พุทธศักราช 2562 ในมาตรา 17 นะครับ เขาได้กำหนดเงื่อนไขการประกาศผลการเลือกตั้งไว้ก็คือ ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น เมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ตรวจสอบในเบื้องต้นแล้วเนี่ย มีเหตุอันควรเชื่อว่าผลการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมนะครับ ก็ให้ประกาศผลการเลือกตั้งนั้นภายใน 30 วันนับแต่วันเลือกตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการทุจริตนะครับ การเลือกตั้งเป็นไปโดยปกติด้วยความเรียบร้อยเนี่ย ภายใน 30 วัน กกต.ก็จะประกาศผลการเลือกตั้งนะครับ แต่ในกรณีที่มีเหตุนะครับว่าการเลือกตั้งมิได้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมนะครับ ไม่ว่าจะมีการร้องเรียนกล่าวโทษหรือไม่ ตรงนี้ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยดำเนินการสืบสวนไต่สวนให้แล้วเสร็จนะครับ แล้วก็ประกาศผลการเลือกตั้ง หรือจัดให้มีการเลือกใหม่ หรือดำเนินการอื่นที่จำเป็น แต่ต้องไม่ช้ากว่า 60 วันนับแต่วันเลือกตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นการประกาศผลในกรณีที่อาจจะมีเหตุที่อาจจะทำให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปโดยไม่สุจริตเที่ยงธรรมนะครับ ตรงนี้ก็จะต้องมีการสืบสวนสอบสวน แต่ว่าจะต้องดำเนินการไม่ช้ากว่า 60 วัน นับแต่วันเลือกตั้งนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเหตุการณ์ปกติเนี่ยก็จะต้องประกาศผลการเลือกตั้งภายใน 30 วัน